ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแลงแล้ว เฮาก็จะมาหาเข้าครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนจ้า มื้อนี้เฮาก็จะเฮ็ดกับข้าวอยู่ครัวท่งเด้อจ้า บ่ได้เฮ็ดอยู่ครัวใน ก่อนอื่นเลยเฮาก็จะมาหาดังไฟไว้ก่อนจ้า ไฟก็ดังยากยากเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันลมแหม ก็เพิ่งแต่สิลมหนาวมาได้ 2 มื้อนี่แหละจ้า ถ้าบ่เอาสังกะสีมาตีบังไว้ก็คือสิดังบ่ได้แท้ๆเลย ถ่านก็จักเป็นถ่านไม้อีหยังดอกนี่ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ ทุบก็บ่อยากฮอดสิแตกพุ้นใด ก็จะแม่นแก่นได้แก่นดี เมนูที่เฮาสิเฮ็ดแลงนี้ก็จะเป็นป่นปลาทูจ้า กินแต่ต้มแต่ทอดหลายก็บ่อยากเนาะ ก็เลยสิมาเปลี่ยนเป็นเมนูป่นบ้าง ในระหว่างที่เฮารอให้ไฟติดเนาะ เฮาก็จะมาเอากะต่าไปเก็บผักก่อนจ้า ย่างเข้ามาในสวนผักก็จะตรงมาที่บักพริกก่อนเลย บักพริกนี่ก็เพิ่งเก็บไปได้แค่ 2-3 มื้อเองก็สุกอีกแล้วค่ะพี่น้อง หน่วยนี่ก็ดกดกๆ แล้วก็มีแต่หน่วยงามๆ บ่เคยได้ใส่ปุ๋ยเคมีจักเทื่อเลยเด้นี่ค่ะพี่น้อง ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวตั้งแต่ปลูกแรกๆเลย จากนั้นก็บ่ได้ใส่จักเทื่อ ก็ว่าสิเอาฝุ่นมาใส่ยามใดก็แต่บ่มีเวลาเนาะค่ะพี่น้อง ที่บักพริกของเฮาต้นงามแล้วก็หน่วยดกแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็จะงามจากปุ๋ยขี้งัว แล้วส่วนหนึ่งก็จะงามจากน้ำหมักที่เฮาฉีดพ่นใส่เนาะจ้า มื้อนั้นก็ได้เก็บไปฝากย่าถุงยางหนึ่งนี่แหละ ก็เลยบอกลาวว่าเวลาตำใส่ต้มใส่แกงนี่อย่าใส่หลายเด้อ เพราะว่าบักพริกตัวนี้มันเผ็ดแฮงอีหลี ก็ว่าเฮาใส่น้อยแล้วก็ยังเผ็ดอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดๆนี่มันก็ดีคือกันเด้ล่ะเนาะ มันสิบ่ได้กินเปลือง บักพริกเฮาก็จะบ่เก็บเอาหลายดอกเนาะจ้า เก็บเอาแค่พอป่นก็พอ จากนั้นเฮาก็จะมาเก็บเอาบักบวบ บักบวบข้างนี้ก็จะเป็นบักบวบหอมเนาะจ้า เฮาก็ปลูกตั้งแต่หน้าฝนพุ้นละ ก็ออกหน่วยบ่ดกปานใดเนาะจ้า แต่ว่าก็พอได้เก็บกินเรื่อยๆอยู่ เก็บบักบวบแล้วจากนั้นเฮาก็จะมาเก็บเอาบักเขือ บักเขือต้นนี้ก็จะเป็นบักเขือพันธุ์ตอแหลเนาะจ้า หน่วยของเขาก็สิเป็นหน่วยน้อยๆหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง แต่ข้อยว่ามันกรอบแหม เวลาเอาไปแจ่วป่นนี่แซ่บดี เฮาก็ซื้อมาปลูกตั้งแต่หน้าฝนพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง ซื้อแบบเขาเพาะใส่ถุงขายเนาะจ้า ถุงละ 10 บาท ซื้อมาสามต้นพุ้นเด้ แต่ว่าตายสองต้น รอดต้นเดียวนี่ล่ะ ลักษณะหน่วยก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า หน่วยน้อยๆ กินพอดีคำเลย พอแต่เก็บผักมาแล้วไฟก็ติดพอดี เดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำเทใส่หม้อต้มบักบวบก่อนจ้า ที่แรกน่ะก็ว่าสิย่างปลาทูก่อน แต่ว่าเฮามีเตาเดียวแหมค่ะพี่น้อง เฮาก็จะมาต้มผักก่อนเนาะจ้า เทื่อผักสิสุกไฟก็สิเหลือน้อยลง แต่ถ้าเฮามาย่างปลาทูก่อนจั่งซี้ เฮาก็ต้องคีบถ่านออกอีกเด้ ถ้าย่างไฟแฮงปลาทูมันก็สิไหม้เนาะ คันสิคีบออกก็เสียดาย เฮาก็เลยต้องเฮ็ดวิธีนี้แหละจ้า ต้มผักก่อนแล้วจั่งค่อยเอาปลาทูกับบักพริกหัวหอมมาย่าง ในระหว่างที่เฮาต้มบักบวบนั่นเนาะ เฮาก็จะเอาบักพริกกับหัวหอมน่ะมาเสียบใส่ไม้ไว้ เสียบใส่ไม้ไว้แบบนี้ เวลาเฮาเอาไปย่างมันก็สิได้ย่างง่ายเนาะค่ะพี่น้อง นี่เลยจ้า บักพริกเฮาก็สิใส่ส่ำนี้แหละ ใส่หลายบ่ได้มันเผ็ด พอแต่เฮาเสียบบักพริกกับหัวหอมไว้แม่นบ่ บัดทีนี้เฮาก็จะเข้าไปเอาปลาทูอยู่เฮือน จะไปเอาปลาทูอยู่ในตู้เย็นนั่นล่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ท่งน่ะเฮาบ่มีตู้เย็น ไปเปิดตู้เย็นแล้วว่าบ่มีปลาทูพอโตค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็เห็นอยู่ได้ แต่ว่าย่าลาวอาจสิเอาไปเฮ็ดกินในรถละมั้งคือ เฮาก็เลยได้ขี่รถไปซื้อเอาใหม่เนาะจ้า ในระหว่างที่เฮาไปซื้อปลาทูอยู่ร้านค้า ย่าลาวก็ได้ออกมาท่ง แล้วก็ได้มาพ้อไอ้หม้อที่เฮาต้มบักบวบนั่นเนาะ แล้วก็เลยไปตัดเอาปีกล้วยน่ะมาต้มใส่นำ แต่เฮากลับมาแต่ซื้อปลาทูผักก็สุกพอดี เฮาก็จะมาตักใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะจ้า จากนั้นเฮาก็จะเอาบักพริก หัวหอม กระเทียม แล้วก็ปลาทูลงย่างต่อเลย ปลาทูเข่งนี้เฮาก็ได้ซื้อมาในราคาเข่งละ 25 บาท มันก็จะโตบ่ใหญ่แฮงปานใดเนาะจ้า เขาก็จะแพ็คมาสามโต ที่จริงโตใหญ่มันก็มีอยู่ดอกเนาะ แต่ว่ามันก็แพงแหมค่ะพี่น้อง เข่งละตั้งว่า 40-50 บาทพุ้นแหมก็เลยเลือกเอาเข่งน้อยมาก็พอดีละค่ะ
เฮา
สามโตนี่ก็พอป่นอยู่เฮาย่างบักพริกหัวหอมกระเทียมสุกแล้ว
พอแต่
บัดทีนี้เฮาก็จะเอามาใส่ครกตำเลยจ้าเบิ่งแน่ครกก็น้อยน้อยๆแหมค่ะพี่น้อง
แล้ว
ตำไปนำกะกระเด็นออกไปนำเด้อเว้ย ครกหน่วยนี่ก็จะเป็นครกที่เฮาเอามาขึ้นบ้านใหม่นั่นล่ะค่ะพี่น้องไปซื้อน่ะเนาะ
ตอน
ย่าเพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องเอาอันใหญ่ดอก เอาอันน้อยๆก็พอเฮ็ดแต่พอเป็นพิธีซื่อๆเพิ่นว่าเนาะ
เอาไป
มันก็ใช้งานได้อยู่แล้วเนาะจ้ะ แต่ว่ามันก็น้อยโพดแต่เฮาตำบักพริกแล้วแล้ว
พอ
ปลาทูของเฮาก็สุกพอดี แล้วทีนี้เฮาก็จะเอาปลาทูใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะจ้า พักไว้ให้มันเย็น เวลาเฮาเอามาแกะใส่ครกจั่งซี้ มันก็สิได้แกะง่ายเนาะจ้า มันจั่งบ่ฮ้อน ในระหว่างที่เฮารอปลาทูให้มันเย็น เฮาก็จะเอาน้ำใส่หม้อมาต้มน้ำปลาแดกต่อเลย ไฟในเตาก็ยังเหลือหลายอยู่ เฮาก็จะบ่เอาถ่านใส่อีกเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเอาหม้อน่ะมาค้างเลย ก็กะว่าต้มน้ำปลาแดกสุกไฟก็น่าจะเบิดพอดี ก็ถือว่าใช้ถ่านได้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ปลาทูของเฮาก็เริ่มจะเซาฮ้อนแหน่แล้วเนาะ เฮาก็จะมาแกะเนื้อปลาทูใส่ครกเลยจ้า เฮาก็จะป่นทั้งเบิดสามโตเลย เพราะว่าปลาทูของเฮาน่ะมันโตบ่ใหญ่ เฮาก็เป็นคนหนึ่งเนาะจ้าที่บ่มักกินปลาทูโตใหญ่แหมค่ะพี่น้อง ข้อยว่าปลาทูโตใหญ่น่ะเนื้อมันแหละโพดแหม มักกินโตน้อยๆเนื้อมันจั่งแข็งดีแหมจ้าข้อยว่า อันนี้ก็แล้วแต่ความมักของไผของมันเด้อจ้า บ่ว่ากัน พอแต่แกะปลาทูใส่ครกแล้วแล้ว จากนั้นเฮาก็จะมาปรุงรสด้วยผงชูรส ที่จริงน่ะเขาก็จะใส่ตอนที่ละลายน้ำปลาแดกเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสูตรไผสูตรมันเด้อค่ะพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวก็บ่มีผิดมีถูกเนาะจ้า แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลย มักรสชาติแบบใดก็ปรุงเอาโลดเนาะ จากนั้นเฮาก็จะมาตำปลาทูพอหยาบๆเนาะจ้า บ่ให้มันแหลกแฮง คันตำให้มันมุ่นหลายมันก็สิบ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่ความมักของไผของมันอีกล่ะเนาะ ตำแล้วแล้วน้ำปลาแดกของเฮาก็สุกพอดี เฮาก็จะเอาน้ำปลาแดกน่ะมาเทใส่ครกเลยจ้าพี่น้อง เฮาก็จะบีบบักนาวใส่ลงไปนำ แล้วก็จะเหยาะน้ำปลาใส่ลงไปนำเนาะจ้า จักหน้อยหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็จะทำการคนๆให้ส่วนผสมมันเข้ากัน ป่นปลาทูของเฮาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า